ทุกคนคะ เห็นไหมนั่นคืออะไร เดี๋ยวกี้จะพาทุกคนเดินลงไปตรงนั้นกันนะคะ จะพาทุกคนเดินลงไปตรงนั้นกันนะคะ เอ่อ ยืนรอรถที่จะเข้าไปในเมืองอยู่นะคะ พอดีเข้ามาทำธุระที่มหาวิทยาลัยนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปเดินชมด้านในกันนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เข้าไปกราบศาลหลักเมืองมานานมากแล้ว เดี๋ยวทุกคนเดินตามมาเลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะทุกคนคะ <laughs> สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้ทุกคนอยู่ที่ไหนกันบ้างเอ่ยทำอะไรกันอยู่นะคะ วันนี้คงเป็นวันพักผ่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยกี้เข้าไปในตลาดนัดมา นี่ไปซื้อสิ่งนี้มา อาหารผู้สูงอายุเขาฝากซื้อเขาฝากซื้อนะคะ เราก็กินด้วยแหละใช่ไหมทำเป็นเนียนนะคะ จริงๆเราก็เกือบจะใกล้วัยผู้สูงอายุแล้วนะคะ <laughs> เลยเลยหลักสี่ไปมากพอสมควรแล้วนะคะกำลังจะบอกอย่างนี้นะคะ ว่าตอนนี้กี้อยู่ในบริเวณศาลหลักเมืองของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ มุมนี้เป็นมุมที่กี้ไม่เคยมายืนเลยนะ เพราะส่วนใหญ่เวลาที่เรามาบริเวณศาลหลักเมืองใช่ไหมคะ เราก็จะเข้าทางด้านหน้าเลยนะคะ หรือไม่ก็เข้าทางด้านทิศเหนือที่มันตรงกันข้ามกับ วัดดุสิตตรงไปแถวๆไอ้พะเนียดอะค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ ตัวศาลหลักเมืองเองก็คือสีขาวๆอันนั้น นะคะ ที่ได้มีโอกาสเข้ามากราบที่ศาลหลักเมืองเนี่ยหลายครั้งแล้วนะคะ แล้วก็ คือถ้าเกิดไม่ได้เข้ามานะคะ คือเอ่อขับรถผ่านหรือว่านั่งรถผ่าน ก็ต้องยกมือไหว้ทุกครั้งนะคะ ก็อย่างที่เคยบอกไปนะคะ ว่าจริงๆแล้ว เอ่อสมัยก่อนอะที่ไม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 ่ค่อยได้ได้รู้สึกมากเท่าไหร่กับศาลหลักเมืองนะ เพราะเราไม่เข้าใจว่าทำไม เอ๊ะทำไมคนต้องมาไหว้ทำไมคนต้องมาไหว้ใช่ไหมแต่พอเราเริ่มมาดูในเรื่องของเอ่อประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะ เริ่มมาดูในเรื่องของว่าเออทำไมเขาต้องตั้งศาลหลักเมืองเหตุผลที่มาที่ไป แล้วทุกจังหวัดก็ต้องมีศาลหลักเมือง เราเราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อมันสำคัญนึกภาพออกไหมคะมันสำคัญนี่เองนะคะ ก็เนี่ยค่ะ บางครั้งเวลาที่เราไม่รู้นะ เราก็มักจะ ไป ตีค่าหรือว่าไปสันนิษฐานในเรื่องที่เราไม่รู้แบบผิดๆนะคะ อันนี้กี้พูดรวมๆทั่วๆไปนะคะ เพราะว่าเรื่องบางอย่างอ่ะบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้ศึกษาอย่างถ่องแท้ไงเราก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันมีความสำคัญมีคุณค่าในทุกๆอย่างในตัวของมันเองอยู่แล้วนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ ตรงด้านข้างเนี่ย มันจะมีเป็นคล้ายๆเป็นโบราณสถานอยู่จุดหนึ่งทุกคนเห็นปะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ คือ โอ้ยขอโทษนะคะ ทุกคนผึ้งมาเกาะที่มือค่ะ เดี๋ยวหนีผึ้งก่อน เดี๋ยวนะคะ เอ้ย ตายแล้ว <laughs> ก็ว่าว่าอยู่ตัวอะไรมันวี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 ผึ้งนี่เอง มันมาวนๆอยู่ที่มือขอโทษทีนะคะเดี๋ยวกี้ขามุมยืนใหม่ก่อนโอ้โดนผึ้งต่อยนี่งานเข้าเลยนะคะเนี่ย สงสัยตรงนั้นมันมีดอกไม้หวานอยู่นะคะผึ้งก็เลยอยู่ตรงนั้นนะคะ ทุกคนอย่าเดินมาตรงนั้นนะคะ มีผึ้งอยู่นะคะอ่ะโอเคเอาใหม่เอาใหม่ เลียวสุดๆอ่ะเอาใหม่ค่ะตรงนี้ตรงนี้เนี่ยค่ะคือคิดว่ามันน่าจะเป็นในส่วนของศาลหลักเมืองอันเก่ามั้ง เดาเอานะ เพราะมันไม่มีป้ายบอกด้วยนะคะเนี่ย บริเวณที่เราเดินอยู่ตรงนี้นะคะตรงนี้ตรงที่กี้ยืนอยู่เนี้ยมันก็เป็นเขตพื้นที่ที่เป็นพื้นนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ ทุกคนเห็นไหม เห็นปะ เนี่ยค่ะ อืม เออแปลกเนอะเขาน่าจะมีป้ายมาบอกให้เรารู้สักหน่อยนะคะว่าอันนี้มันคืออะไรนะคะเนี่ยเดี๋ยวสันนิษฐานผิดไป ใช่ไหมเอางี้ เอางี้นะด้วยความที่กี้ไม่รู้จริงๆนะคะเนี่ยเอ่อกี้สันนิษฐานนี้ก่อนละกันว่า มันอาจจะเป็นศาลหลักเมืองอันเก่า แล้วเขาก็ย้ายไปทำอันใหม่ตรงนู้นหรือเปล่า ถ้าถ้าจะให้ให้มั่นใจนะเดี๋ยวเข้าไปกราบข้างในแล้วเดี๋ยวกี้จะถามเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านในคือถ้าเจ้าหน้าที่คนเดิมนะคะที่เป็นคุณลุงท่านหนึ่งที่ท่านดูแล ในส่วนของศาลหลักเมืองที่พระนครศรีอยุธยาเนี่ยกี้กำลังจะบอกว่าท่านท่านให้ข้อมูลดีมากนะคะ คือเวลาเดินเข้าไปเนี่ยแกจะนั่งอยู่ตรงที่โต๊ะที่ เป็นจุดที่มีพวงมาลัยดอกดาวเรืองเยอะๆตรงนั้นนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนคนไปหรือยังนะเพราะกี้ก็ ไม่ได้เข้ามาตรงนี้หมายถึงว่าเขาไม่ได้เข้าไปกราบข้างในศาลเนี่ยประมาณสัก ล่าสุดที่มาก็สามเดือนได้แล้วมั้งคะส่วนใหญ่ก็คือผ่านอะผ่านแล้วก็ยกมือไหว้ตลอดแต่สันนิษฐานคร่าวๆเบื้องต้นไปก่อนละกันว่าตรงเนี้ยเป็นศาลหลักเมืองเก่านะคะแล้วก็ ในส่วนของที่มาที่ไปอะไรประมาณอย่างนี้ก็อย่างที่บอกว่าการสร้างศาลหลักเมืองเนี่ยนะคะก็เสมือนกับเป็นการลงหลักปักฐาน ให้กับในแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดนะคะเพราะว่า ทุกจังหวัดเนี่ยจะต้องมีศาลหลักเมืองนะคะมีทุกที่เลยแล้วก็เหตุผลที่เขามากราบไหว้ศาลหลักเมืองกันเนี่ยเพราะว่ามันเป็นความเชื่อแล้วก็เป็นความศรัทธาว่า คือเนื่องจากชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าศาลหลักเมืองก็คือหลักเมือง เพราะฉะนั้นเนี่ยกี้จะสังเกตว่าจะมีคนที่ทำงานแบบข้าราชการหรืออะไรประมาณนี้มาไหว้ที่นี่กันบ่อยๆนะคะมากันบ่อยๆเลย มีเขามาบนอะไรกันด้วยนะคะ นะกี้กี้ก็เลยกี้ยังเคยกี้ยังเคยขอท่านเลยนะคะยังเคยขอท่านเลยก็ เอ่อแต่สิ่งที่ขอเนี่ยเราก็ไม่ได้ขอซะจนแบบแหมแบบถูกหวยรางวัลที่หนึ่งไม่เคยไม่เคยกี้ไม่เคยขออย่างนั้นส่วนใหญ่จะขอท่านเรื่องงานนะคะก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสำเร็จก็คงจะได้ นำสิ่งที่ขอเอ่อไอ้นี่ไว้มา มาไหว้ที่นี่กันนะคะเดี๋ยวก็คอยติดตามแล้วกันนะคะกี้ขอไปแล้ว <laughs> ขอไปแล้วขอท่านไปแล้วนะคะ เอ่อ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเราเข้าไปด้านในเนี่ยก็อาจจะไม่สะดวกในการที่เราจะอัดวิดีโอเพราะว่ามีคนมากราบไหว้ที่ศาลกันตลอดเวลานะคะเราก็เกรงใจเขาด้วยนะคะแล้วก็ในบริเวณศาลเนี่ยอย่างที่บอกว่าด้านบนเนี่ยเนื่องจากศาลหลักเมืองเนี่ยตั้งอยู่เหนือพื้นแผ่นดินนะคะดังนั้นบันไดทั้งสามด้านที่อยู่ตรงด้านข้างเนี่ยเขาไม่ให้เราขึ้นไปนะคะ วันนั้นกี้เห็นมีคนขึ้นไปนั่งในส่วนของบันไดต้อง ใครที่ติดตามช anel อยู่ต้อง อันนี้กี้แจ้งไว้ก่อนเพราะว่าศาลเนี่ยมันจะอยู่เหนือแผ่นดินนึกภาพออกไหมคะเสาหลักเมืองก็จะอยู่เหนือขึ้นไปดังนั้นถ้าเราขึ้นไปยืนบนบันไดเนี่ยนั่นหมายถึงเราไปเหยียบอยู่บนศาลหลักเมือง นั่นไม่ใช่สิ่งที่ดีนะคะหลายคนอาจจะไม่รู้ไงแต่ถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรถูกไหมคะอย่าขึ้นไปเหยียบนะคะประมาณนั้นมันไม่ดีคือจริงๆแล้วอะไรที่เขาเป็นการเชื่อถือกันมาตั้งแต่เก่าก่อนก็เชื่อเขาไปเถอะค่ะนะคะอย่าไปบางครั้งอย่าไปเกิดคำถามอะไรที่มันแบบทำไมทำไมอะไรเงี้ยเหมือนตอนที่กี้ไปที่แถวแถวทางโซนทางภาคเหนือมันจะมีพระธาตุที่นั่นอ่ะผู้หญิงขึ้นไม่ได้เกือบจะทั้งนั้นเลยกี้ก็จะเกิดคำถามอยู่ช่วงแรกๆเท่านั้นแต่พอเราเริ่มรู้ในการสร้างหรือที่มาที่ไปของศาลเนี่ยกี้จะไม่เคยถามอีกเลยแล้วก็ ไปในสถานที่ต่างๆทุกที่นะคะเราต้องเคารพแล้วก็ ทำตาม กฎเกณฑ์ที่ทางที่แต่ละที่เขาวางไว้หนึ่งคือก็เป็นส่วนดีกับตัวคุณเองด้วยสองก็ไม่สร้างความลำบากใจให้กับคนที่เขาดูแลสถานที่นั้นๆนะคะอ่ะอันนี้คือเดี๋ยวกี้ให้ดูใกล้ๆนะอ่ะเมื่อกี้มีคนคือจริงๆเวลาเขาไปไหว้นะเขาจะเอาธูปมาไว้ข้างนอกนะคะจริงๆแล้วมันมันก็ดีอยู่แล้วนะมันเป็นการเขาเรียกอะไรนะคะลดมลพิษนะคะไม่งั้นทางด้านในเนี่ยถ้าคุณเอาไอ้นี่ไปเอาธูปไปปักเนี่ยโอ้โหมันคงจะตลบอบอวนจริงๆแล้วสถานที่สำคัญสำคัญในแต่ละจังหวัดที่มีการเข้ามากราบไหว้สักการะกันทุกที่นะคะเขาก็เริ่มมีการทำแบบนี้หมดแล้วคือเขาจะไม่ให้เรานำธูปหรือเทียนไปจุดไว้ในภายในนะคะคือจริงๆแล้วกี้กำลังจะบอกว่าความเชื่อเหล่านี้ แต่ละที่แต่ละที่เขาใช้เวลามากนะคะในการที่จะทำแบบนี้ได้เพราะว่าคนไทยเนี่ยมีความเชื่อว่ากลิ่นธูปควันเทียนเนี่ยคือมันจะยิ่งทำให้ความศรัทธามันยิ่งเพิ่มขึ้นทวีคูณนะคะแต่ว่าหลังๆเนี่ยก็ดีขึ้นนะคะในแต่ละที่เขาก็จะให้เอามาปักไว้ด้านนอกกันหมดแล้วนะคะแล้วก็เวลาเข้าไปไหว้ก็เข้าไปไหว้ด้านในกันนะคะอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยว จริงๆเราไม่อยากพอสเลยแต่ต้องพอสนะคะแล้วเดี๋ยวมาต่อกันอีกทีแล้วกันนะคะเพราะว่า เอ่อเข้าไปด้านในเนี่ยมันจะ ถ่ายอะไรตาไลไม่ได้แล้วคนเยอะด้วยถ้าคนเยอะเดี๋ยวก็ต้องมีคนติดมาอยู่ในเฟรมเราอีกนะคะนั่นเป็นสโลแกนของกี้นะคะคืออย่าพยายามไปถ่ายชาวบ้านเขานะคะมันไม่ดีหรอกนะคะเกิดสมมติ เกิดอะไรขึ้นมาเกิดเขาเออถ่ายฉันทำไมโอ้โหแล้วแต่ละที่แต่ละที่ที่กี้ไปบางทีมันก็ไกลด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเราจะมานั่งลบคลิปมันก็ไม่ไหวนะคะเพราะนั้นเนี่ย save save ไว้ดีกว่านะคะอย่าพยายามให้มีใครอยู่ในที่ของเราในเฟรมของเราดีที่สุดนะคะจะได้ save ตัวเขา save ตัวเราสบายใจด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปกราบศาลหลักเมืองด้านในกันค่ะแล้วเดี๋ยวเราออกมาคุยกันต่อนะคะ ทุกคนคะกี้เข้าไปกราบศาลหลักเมืองมาเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ก็เป็นไปตามคาดค่ะวันนี้มันเป็นวันหยุดด้วยเนาะคนจะค่อนข้างเยอะแล้วก็มีคนเขามาแก้บนจริงๆอย่างที่กี้บอกจริงๆนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะบนกันเรื่องงานอะไรประมาณนี้แหละค่ะเพราะว่าความเชื่อก็คือว่า ศาลหลักเมืองมันเหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรนะ ความเป็นหลักเป็นฐานอะไรประมาณนี้ค่ะส่วนใหญ่คนที่ทำงานเขาจะมามามาบนกันกี้เคยเห็นนะบางคนมาเครื่องแบบก็มีเหมือนกันนะคะเคยเคยเคยเห็นเคยเห็น เนี่ยค่ะสวยงามเนาะแล้วก็กำลังจะบอกว่าเมื่อกี้เข้าไปด้านในนะว่าจะไปถามคุณลุงข้างในคุณลุงแกก็ยังไม่ว่าสักทีนะคะเนี่ยกี้ว่าอันเนี้ยมันน่าจะเป็นศาลหลักเมืองอันเก่า นะคะ ดูจากรูปแบบแล้วอะแต่ว่า แต่ว่ามันแปลกตรงไหนรู้ไหมคะ มันมีทางขึ้นแค่ด้านหน้าทางเดียวเอง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวต้องถามต้องถามคุณลุงแกให้ได้นะคะ ไม่รู้แกอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าอันนี้มันขึ้นได้สามทางที่เดินไปด้านหลังมาแล้ว ด้านหลังอะมันจะขึ้นไม่ได้นะคะ เมื่อกี้นี้นะคะกี้เดินไปแล้ว ขึ้นได้แค่สามทางทางด้านด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้ก็คือ ก็พูดง่ายคือขึ้นทุกทิศยกเว้นทิศตะวันตกนะคะ ก็ขึ้นไปด้านบน ด้านหน้าก็มีพญาช้างอยู่ เห็นไหมคะ อย่างที่บอกว่าเวลาไหว้เขาก็จุดธูปกันด้านหน้าก่อนนะคะ มันจะได้ไม่เป็นมลพิษนะคะ แล้วก็ดอกมงดอกไม้ธูปเทียนอะไรเงี้ยอย่าวางกับพื้นนะคะ เพราะจะมีโต๊ะมีอะไรให้วางก็วางนะคะ แหมสวยจริงๆเลยอะ นะ <laughs> เดี๋ยวกี้เดินไปอีกรอบนึงดีกว่า กี้อยากรู้ว่าอันนี้มันคืออะไร นะคะ เดี๋ยวจะได้มาบอกทุกคนไง เดี๋ยวเราจะได้ไปจากตรงนี้กันนะคะ เพราะข้างในเนี่ยเข้าไปไปถ่ายไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ ถ่ายรูปได้ไม่กี่ภาพเองเมื่อกี้นี้เพราะว่าติดคนอยู่ในนั้นทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ได้เลย โอเคนะ อืม ทุกคนเห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่ากล้องมันสามารถที่จะดูดกลิ่นเข้าไปได้ ทุกคนก็จะได้กลิ่นเหมือนอย่างที่กี้ได้กลิ่นตอนเนี้ยนะควันธูปคือกำลังลอยมาทางเรานะคะ อย่างที่บอกว่าที่นี่เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่เขาไม่เอ่อไม่ให้เราเอาธูปเข้าไปไว้ด้านในสิ่ง ด้านในกันแล้วนะคะ ต้องมาไว้ด้านหน้าตรงนี้เห็นไหมมีสองอันมีสองอันมีสองกระถาง นะคะ หอมมากเลยนะคะเนี่ยธูปหอมทั้งนั้นเลยนะคะที่เนี่ย นี่ เห็นไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเข้าไปด้านในกัน โอเคค่ะ ทุกคนคะกี้ได้คำตอบแล้วเห็นไหมบอกแล้วอยากรู้อะไรก็ต้องรู้ให้ได้จริงๆนะคะ แล้วต้องรู้ให้มันแน่นอนด้วยนะคะ เพราะว่า <laughs> ถ้ารู้ไม่จริงเนี่ยเสียเวลามาหลายรอบแน่ๆนะคะ เพราะว่าจริงๆเรามาที่ศาลหลักเมืองกันเนี่ยสองหลายรอบแล้วนะคะ แต่กี้ก็อย่างที่บอกว่าเอ่อส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะเดินเข้ามาในทุกๆครั้งหรอกค่ะ มาก็ไหว้นะคะผ่านคือมันตรงนี้มันจะเป็นจุดทางผ่านอยู่แล้วนะคะ แล้วตรงนี้ตรงนี้นะคะโบราณสถานตรงนี้ทุกคนเห็นไหมอันนี้คือศาลพระกาฬอ่าอันนี้คือศาลพระกาฬสีขาวๆอันนั้นคือศาลหลักเมือง ส่วนไอ้วงเวียนตรงนั้นน่ะทุกคนเห็นป่ะที่รถมันกำลังวิ่งกันเยอะแยะมากมายตรงนั้นน่ะสมัยก่อนอ่ะมันเป็นตะแลงแกงเก่านะคะก็พูดง่ายคือบริเวณจุดนี้มันเป็นที่ประหารนักโทษใช่ไหมคะมันก็จะไปเชื่อมโยงกับวัดฝั่งกันนู้นอ่ะวัดเกตจำได้ไหมที่กี้เคยพาไปที่อยู่ตรงเอ่อฝั่งตรงข้ามกับศาลหลักเมืองแล้วถัดไปก็จะเป็นคุ้มขุนแผนที่กี้เคยบอกว่ามันเป็นวัดสำหรับที่ให้นักโทษเนี่ยเขาเหมือนกับมาทำสัตย์สาบานแล้วมันจะมีบ่อน้ำแปดเหลี่ยมอยู่ข้างด้านหลังวัดเกตก็คืออยู่ฝั่งกันนู้นนึกภาพออกไหมอ่าเพราะนั้นตรงเนี้ยบริเวณตรงบ้านเนี้ยอันเนี้ยเขาคือเอ่อศาลพระกาฬนะคะมันเป็นรูปแบบเขาเรียกอะไรนะ มันเป็นเทวาลัยนะคะเป็นรูปแบบเอ่อเขาเรียกว่าได้รับอิทธิพลมาจากทางฮินดูอะไรประมาณนี้นะคะตามหลักของการบริเวณแถวแถวการสร้างศาลหลักเมืองอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะเขาจะมีความเชื่ออยู่นะว่าในพื้นที่เนี่ยมันจะต้องมีในส่วนของพระเสื้อเมือง พระหลักเมือง และก็พระทรงเมืองถูกไหมคะแต่ปัจจุบันนี้เราก็จะเหลือแค่สีขาวๆอันนั้นก็คือเป็นในส่วนของพระหลักเมืองแล้วก็แก้ข่าวอีกเรื่องนึงนะคะอันนี้ข้อมูลอัปเดตนะคะอันนี้เราถามเขาแล้วคือเมื่อก่อนที่ผ่านมาเนี่ยคือกี้จะบอกว่าเขาจะไม่ให้ขึ้นไปบนนั้นจำได้ไหมเคยมีคนบอกว่าห้ามขึ้นไปบนนั้น แก้ไขข้อมูลนะคะเอาใหม่ขึ้นได้นะคะเราสามารถขึ้นไปบนบันไดทั้งสามด้านตรงนั้นได้แล้วก็ขึ้นไปกราบศาลหลักเมืองใกล้ๆแต่ว่าศาลหลักเมืองข้างบนเนี่ยเขาทำกระจกล้อมนะคะคือคิดว่าเขาคงไม่ให้ให้เข้าไปใกล้มากขนาดนั้นนะคะด้านบนนะนะแต่ว่าด้านบนบันไดสามทางไม่ว่าจะเป็นทางด้านทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกเนี่ยคุณขึ้นไปด้านบนได้หมดเลยนะคะพอเข้าไปเนี่ยก็เข้าไปกราบจุดธูปเก้าดอกแล้วก็ดอกไม้หนึ่งพวงเขาก็จะมีค่าดอกไม้ธูปเทียนให้บริจาคกันอยู่ในนั้นนะคะเสร็จแล้วเอาธูปมาปักด้านนอกก่อนแล้วค่อยเข้าไปอธิษฐานก็ใครจะมาบนอะไรหรือจะมาแก้บนอะไรก็เต็มที่ค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่กี้เห็นคนที่มาแก้เอ่อมาขออะไรก็จะเป็นคนที่ทำงานที่เห็นราชการมากันเยอะนะคะแล้วก็พวกที่แบบทำงานเกี่ยวกับพวกต้องเลื่อนตำแหน่งอะไรประมาณนี้วันนั้นกี้ยังเห็นเขาใส่ครึ่งท่อนมากันเลยนะคะมากันหลายคนเพราะว่า หลักเมืองเนี่ยนะคะเป็นความเชื่อเอ่อนอกจากจะเป็นหลักเป็นฐานเป็นสิ่งที่มั่นคงของจังหวัดแล้วใช่ไหมคะเขายังมีความเชื่อว่าถ้าคนที่ทำงานที่เกี่ยวกับความที่แบบเขาเรียกอยากให้มันมั่นคงอะไรประมาณนี้เขาก็จะมาขออะไรกันที่นี่แหละนะคะแล้วก็สิ่งที่แก้บนข้างในเท่าที่เห็นได้เมื่อกี้นะวันนั้นกี้มากี้เห็นขนุนลูกลูกใหญ่กว่าหัวกี้อีกอะขนุนลูกใหญ่มากนะคะแล้วก็มีผลไม้มีพวงมาลัยเมื่อกี้มีเห็นไข่ด้วยนะมีไข่อยู่ด้านในด้วยคิดว่าคงอยากบนอะไรก็บนนะคะถามเจ้าหน้าที่เขาเพราะว่าถ้าเขามาแก้บนด้วยอะไรก็คงจะมีคนมาแก้บนกันแบบนั้นบ่อยๆอยู่แล้วนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของศาลพระกาฬกันต่อค่ะ อันนี้คือศาลพระกาฬนะคะทุกคน ศาลพระกาฬค่ะอย่างที่บอกนะคะเป็นเทวาลัย ที่เขาทำเอาไว้คืออย่างที่บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยตรงบริเวณวงเวียนตรงด้านนู้นเนี่ยมันเป็นตะแลงแกงเก่าใช่ไหมเอาไว้ประหารนักโทษใช่ไหมพอนักโทษตายแล้วใช่ป่ะเขาก็จะมีวัดสำหรับทำบุญให้นักโทษก็คือวัดเกตทางด้านนู้นด้วยนะคะส่วนบริเวณตรงนี้ก็คือเป็นเทวาลัยนะคะเป็นเทวาลัยเป็นแบบสร้างแบบฮินดูอะไรเงี้ยแต่ว่าในส่วนของรายละเอียดยิบยิบย่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราให้ว่ากันเพราะว่าวันนี้เนี่ยกี้เข้ามากราบศาลหลักเมืองไงก็มีโอกาสก็ถ่ายให้ทุกคนดูเบื้องต้นไปก่อนนะคะส่วนรายละเอียด เพิ่มเติมอีกเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะเอาจริงว่าถ้ามันลงลึกมากๆแล้วเราไม่ได้มีข้อมูลมาคือวันนี้มาโดยไม่ได้เตรียมการใดๆมาเลยอยู่ดีมาถึงก็มาเลยอย่างเงี้ย คือเดี๋ยวเดี๋ยวให้ข้อมูลผิดไปนะคะแต่แค่จะบอกให้รู้ว่าตรงเนี้ย รู้แล้วว่าเป็นอะไรเป็นศาลพระกาฬเพราะตอนแรกกี้เข้าใจว่าเป็นศาลหลักเมืองอันเก่า มันจะใช่ไปได้ยังไงนะคะเพราะว่าศาลหลักเมืองมันมีได้แค่อันเดียวนะคะถ้าคุณจะสร้างอันใหม่คุณก็ต้องรื้ออันเก่าออกไปก่อนถูกปะแล้วก็สร้างอันใหม่เพราะฉะนั้นตรงนี้คือศาลพระกาฬเนี่ยค่ะ เดี๋ยวกี้ไปใส่ในรายละเอียดใต้คลิปให้ก็ได้ว่าศาลพระกาฬคืออะไรนะคะ นะคะนี่คือศาลพระกาฬ นะคะอยู่ด้านบน อันนั้นศาลหลักเมือง อันนู้นตะแลงแกงนู่นนะคะตรงนั้นเป็นวงเวียนน่ะเห็นไหมคะเป็นวงเวียนตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะมันเป็นตะแลงแกงเก่านะคะส่วนที่มาที่ไปของการสร้างศาลหลักเมืองนะคะก็อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสร้างตั้งแต่สมัย สมเด็จพระเจ้าอู่ทองกษัตริย์องค์แรกของกรุงศรีเรานะคะแล้วก็ตอนสร้างเนี่ยก่อนสร้างเขาจะต้องมีการทำพิธีกบบัตรก่อนนะคะพิธีกบบัตรคืออะไรพิธีกบบัตรก็คือการทำให้พื้นดินเนี่ยมันบริสุทธิ์นะคะเพราะว่า ต้องยอมรับความจริงนะคะว่าในประเทศ ทุกๆตารางนิ้วของของโลกเราบนนี้นะคะ คือมันมีการตายของผู้คนของสัตว์ของอะไรเนี่ยทับถมกันมากี่ร้อยกี่พันปีมาแล้วก็ไม่รู้นึกภาพออกไหมคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะทำบริเวณพื้นที่ให้มันแบบบริอาสะอาดบริสุทธิ์เนี่ยเขาก็ต้องมีแบบมีพราหมณ์มีคนที่อยู่ในศีลในธรรมอะไรประมาณนี้นะคะมาทำพิธีนะคะเขาก็เลยมาทำพิธีกบบัตรที่บริเวณแถวๆนี้แหละนะคะแล้วก็มีการเขาเรียกอะไรนะสังทักษิณวัตรอ่าแล้วก็ เหมือนได้คำทำนายว่าจริงๆแล้วเนี่ยศาลหลักเมืองเนี่ย ตอนสมัยที่กรุงศรีอยุธยาเราสิ้นไปแล้วตอนที่ไปไปสร้างกรุงธนเนี่ยพระเจ้าตากสินท่านไม่ได้สร้างศาลหลักเมืองนะคะนึกภาพออกใช่ปะ กี้ก็คิดว่าท่านก็คงจะไม่มีเวลาไปสร้างหรอกนะคะเพราะว่าตอนที่ท่านออกไปเนี่ยออกไปเนี่ยกู้ออกเพื่อจะกลับมากู้กรุงเนี่ยออกไปก็มีคนไปห้าร้อยกว่าคนเอง ทรัพย์สินอะไรก็ไม่มีอะไรไปสักอย่างนึกภาพออกไหมคะกว่าท่านจะรวบรวมคนออกมาเป็นปึกแผ่นได้แล้วก็เข้ามาดูซิว่าเออโอเคกรุงศรีจะไปไปต่อได้ไหมสรุปไปต่อไม่ได้ท่านก็เลยตัดสินใจไปสถานสถาปนากรุงธนเพราะว่ามันเล็กแล้วมันควบคุมง่ายต่อการดูแลดังนั้นเนี่ยในช่วงของการประชาชนช่วงนั้นก็ฝืดเคืองแร้งแค้นเพราะว่าเราไม่มีอะไรเลยเรียกว่าไปเริ่มจากศูนย์เลยอ่ะนึกภาพออกไหมคะแล้วแต่โชคดีที่มีคนคือแบบอุดหนุนน่ะนะคะมาช่วยเหลือสนับสนุนท่านก็คือจะทำอะไรจะริเริ่มทำอะไรก็มีคนมาช่วยนะคะเงินทองก็มีคนมาช่วยบริจาคถึงขนาดว่าให้ประชาชนปลูกข้าวปลูกอะไรกันกินเองกันได้เลยนะคะเพราะว่ามันลำบากยากแค้นมากทีเดียวในในยุคนั้นของพระเจ้าตากนะคะเพราะนั้นในเรื่องที่การจะมาสร้างอะไรที่มันเป็น โบราณสถานอะไรหรือว่าเป็นสิ่งปลูกสร้างที่มันสวยงามอลังการวิจิตรบรรจงเนี่ยมันก็คงไม่มีเวลาจะทำหรอกท่านต้องเล็งเห็นถึงปากท้องของชาวบ้านก่อนนะคะดังนั้นก็ทำให้ตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่เราสิ้นกรุงศรีไปแล้วใช่ไหมคะสิ้นกรุงศรีไปแล้วเราเคยมีศาลหลักเมืองตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทองถูกไหมแต่พอเราสิ้นกรุงศรีไปปั๊บเนี่ยสองสองสามหนึ่งศูนย์วันที่เจ็ดเมษายนเนี่ยใช่ไหมคะพอไปมีอยู่กรุงธนอีกประมาณสิบกว่าปีสิบสี่ปีสิบห้าปีประมาณนั้นแหละนะคะพระเจ้าตากท่านก็ไม่ได้ไม่ได้สร้างศาลหลักเมืองไงจนเรามาสร้างศาลหลักเมืองของเอ่อกรุงศรีอยุธยาอีกทีหนึ่งก็คือตอนกรุงรัตนโกสินทร์นั่นแหละ นะคะประมาณนี้จริงๆมันมีข้อมูลบอกอยู่ด้านในนะข้างในมันจะมีเป็นศิลาจารึกแปะอยู่ทางด้านข้างของไอ้ศาลหลักเมืองนะคะมันจะมีเป็น เป็นฤกษ์ของการสร้างศาลหลักเมืองเป็นประวัติของการสร้างศาลหลักเมืองเป็นคำเอ่อ พระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลเก้าด้วยนะคะแล้วก็ที่เนี่ยนะคะศาลหลักเมืองที่นี่ก็อย่างที่บอกว่า ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านทรงมาเจิมแล้วก็สุหร่ายนะคะแล้วก็ทางกรมศิลป์เนี่ยเขาก็เหมือนกับมีการแบบออกแบบนะคะว่าเขาจะสร้างไอ้ตัวที่มันเป็นตัวครอบศาลหลักเมืองเนี่ยออกมาเป็นรูปร่างยังไงมันก็เลยออกมาเป็นรูปร่างอย่างเงี้ยนะคะสวยไหมสวยนะนะคะแล้วก็โอเคเดี๋ยวกี้อัปเดตอีกทีนึงนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเคยบอกไปว่าขึ้นไม่ได้อันนี้อัปเดตใหม่ใหม่เอี่ยมๆนะคะเมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่ถามทั้ง ด้านในแล้วก็ถามทั้งด้านนอกนี่ด้วยนะคะว่าสรุปขึ้นไปได้แล้วนะคะขึ้นไปได้แต่ว่าอย่างที่บอกว่าคือบางทีคนรุ่นเก่าๆนะคะหรือคนที่เขายังมีความเชื่อในเรื่องของความแบบศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรเงี้ยเขาก็อาจจะมีความเชื่อว่าจริงๆเราก็ไม่ควรจะขึ้นไปให้มันสูงกว่าศาลหลักเมืองเพราะตอนแรกกี้ก็ได้ยินได้ฟังมาแบบนั้นทุกวันกี้ไม่เคยขึ้นไปเลยนะเชื่อไหมตั้งแต่มาศาลหลักเมืองนะหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยแต่วันนี้เรารู้แล้วว่าขึ้นไปได้แต่มันก็รู้สึกตะขิดตะขวงใจที่จะขึ้นไปเหมือนกันนะคะเพราะเรามีความรู้สึกว่าเออเราเราไม่อยากขึ้นไปด้านบนไงก็ไม่เป็นไรค่ะเอาที่สบายใจแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็กี้เข้ามากราบไหว้ศาลหลักเมืองในนี้แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยใครที่มาพระนครศรีอยุธยามาเที่ยวในส่วนต่างๆแล้วก็อย่าลืมขึ้นไปกราบศาลหลักเมืองนะคะขอพรขออะไรก็ได้อย่างใจคุณแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกว่าขอแล้วก็ต้องลงมือทำด้วยนะคะไม่ใช่ขอแล้วนั่งเฉยๆมันก็คงไม่ลอยมาหาแน่ๆนะคะดังนั้นก็ขอให้ทุกคนนะคะเข้มแข็งแกร่งนะคะ แบบดุจ เขาเรียกนะเป็นหลักเป็นฐานเข้มแข็งแกร่งเช่นศาลหลักเมืองของเราเลยนะคะอ่ะโอเคใครที่ผ่านมาก็อย่าลืมเข้ามากราบไหว้สักการะที่นี่นะคะสวยงามมากนะคะอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปนะคะในส่วนของข้อมูลของศาลพระกาฬเดี๋ยวลงไว้ในท้ายคลิปให้นะคะอย่างที่บอกว่าข้อมูลเชิงลึกเนี่ยบางทีถ้าไม่มั่นใจเนี่ยกี้พูดไปเดี๋ยวกี้ขี้เกียจมาถ่ายซ่อมนะคะดังนั้นก็เดี๋ยวไปเขียนไว้ใต้คลิปอีกทีว่าศาลพระกาฬสร้างยังไงสร้างทำไมทำไมต้องสร้างนะคะดีเทลมันเยอะนะคะอ่ะโอเคค่ะไปละแล้วเจอกันใน อี พี ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ